สวัสดีครับ พบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ วันนี้เราก็เจอกันอีกครั้ง ศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหก มาอัปเดตเรทไม้แรกกันครับ ไม่ใช่เรทคาดการณ์ไม่ใช่เรทคิดเอง นี่คือเรทไม้แรกของจริง เดี๋ยววันชกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็อยู่ที่สภาพแวดล้อม การมาของนักมวย น้ำหนักของนักมวยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยววันจริงเราค่อยมาเจอกันวันชกจริงอ่ะ เรามาดู ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ คู่ที่หนึ่งศิษย์รักปอไผ่แดงพบกับ ยอดนทีประดุงชัยมวยไทยยิม คู่นี้เลทเปิดที่ ศิษย์รัก ห้าสี่ คู่ที่สองนิวปกรณ์สอโชคมีชัยพบเป็กปตททองทวี คู่นี้ เต็งชนเต็งอย่างที่ผมบอกในสายสายนี้สองคนนี้เต็ง เลทเปิดที่เสมอไหนเสมอกัน คู่ที่สามทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ พบกับแก่นอุบลพอหลักบุญ มวยคู่นี้ คนที่เคยมาช่องเจ็ดเป็นประจำ เป็นต่ออยู่พอสมควรนะ เลทเปิดที่ทับทิมทองต่อ สามสอง คู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีโฟกัสแอสสันป่าตอง พบกับเดโชปอปอบริลักษ์ มวยคู่นี้ เลทเปิดที่เจ้าของตำแหน่งแชมป์อย่างโฟกัสเป็นต่อที่ ห้าสี่ สรุปง่ายๆสั้นๆ ศิษย์รักปอไผ่แดง ห้าสี่ นิวปกรณ์เป็กเสมอในเสมอกัน ทับทิมทองแก่นอุบล ทับทิมทอง สามสอง โฟกัสเดโช โฟกัส ห้าสี่ โอเคครับ เบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอาทิตย์ หลังชั่ง และมาย้ำมวยรักมวยชอบกันเหมือนเดิมครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ